ทาโร่ล่ะ
กะนี่ดิ
แม่มีหยังสิเว้านำได้บาด
มีอะไร สิหาเมียให้ลูกให้เต้าติ
แม่บ่อยากเว้าดอก แต่ว่าแม่เบิ่งแม่แยงต่อไปบ่ไหวแล้ว แม่ว่าสิหาผู้ใหม่มาเบิ่งดูแลแทนได้บาด
แม่เว้าอีหลีติแม่
แม่เว้าอีหลีนั่นล่ะ กินกะหลาย มึนกะมึน เฮ็ดเวียกกะบ่เป็น
แม่นความแม่นั่นล่ะ แล้วแม่สิบ่คิดฮอดบ่แม่
เออ คิดฮอดแม่ก็สิอดเอาดอก แม่ก็ยังอยู่ผู้หนึ่งอยู่นั่นเด้
เออ แม่เว้าจังซั่นก็ดีคือกัน แล้วแม่สิใช้วิธีใดล่ะ หาคนมาเบิ่งต่อ
แม่เตรียมไว้เรียบร้อยละตั้ม แต่ว่าตั้มนั่นสิโอเคบ่
โอ้ย ตั้มโอเคเลย ตั้มบ่ติดปัญหาหม่องใดเลยแม่
นี่ แม่ก็สิใช้วิธีนี้ล่ะตั้ม
หาเมียให้ลูกชาย ค่าดองบ่อั้น แถมเข่าสามสอบ
หาเมียให้ลูกชายจ้า หาเมียให้ลูกชาย หาคนดูแลได้เด้อ
แม่ก็บอกเขาไปนำติล่ะว่าต้องเฮ็ดจังใดแน่ ดูแลอีหยังแน่ เวลาใดมันไปน่ะ
ขอคนอาบน้ำดูๆ ค่ะ เพราะว่ามันกุย
แม่นกุยอีหลี
อะไรเนี่ยคะ หาเมียให้ลูกชาย ค่าดองไม่อั้น แถมข้าวสามสอบ ว้าย
ตั้ม มึงว่าจังซี่ได้บ่
ต้องถามเขาเบิ่งก่อน เจ๊ เจ้าดูแลเก่งอยู่บ่
หนูดูแลเก่ง ทำกับข้าวเป็น ที่สำคัญหนูอาบน้ำได้ตลอด
<laughs> ในที่สุดกูก็หาคนเบิ่งต่อได้แล้ว กูหาคนเบิ่งต่อได้แล้ว
<laughs> เป็นแต่อัดอั้นใจคักนะแม่ เป็นแต่อยากให้มันไปคัก
กูอยากให้ไปโดนแล้ว กูอยากให้ไปโดนแล้ว
ถ้าทางนั้นไม่ต้องการ ทางนี้ต้องการมากเลยนะคะ เพราะหนูต้องการลงคานมากเลยค่ะ
อีหล่า โตสิเอาเข่ากลับจังใด แม่สิแถมเข่านำอีกสามสอบ
มันกินเข่าหลายเอื้อย เอาเข่าไปนำบ่ซั่นเข่าทั้งเราจะเบิดเด้
ไม่เป็นไรค่ะ ที่บ้านหนูน่ะนาหลาย หนูเลี้ยงได้ตลอดทั้งปี
แล้วเอื้อยสิเอาค่าดองเท่าใด บอกแม่ข่อยเลย แม่ข่อยเพิ่นบอกว่าให้ไม่อั้นว่าซั่น
บ่เป็นหยัง
ว้าย มาดีแท้อีหล่า ถ่าอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปแต่งของของมันมาให้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอได้
มาแล้วล่ะ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ของของมันเด้อ
เอาแม่ โทรศัพท์ข่อยเด้นี่ เสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้าข่อยหั่น เจ้าคือบ่เอาของบักโลออกมา
กูสิเอาของทาโร่ลูกชายกูมาหยังหั่น
บ่เอามาจังใด เจ้าสิแต่งทาโร่ไปให้เขาเจ้าเบิ่งต่อบ่แม่นติ
บ่แม่น ผู้ที่กูหาเมียให้นั่นคือมึงบักตั้ม
ฮะ ข่อย
<laughs>
เจ้าบ่ได้หาเมียให้บักทาโร่ซะบ่แม่
กูหาให้มึง กูสิหาให้ลูกชายทาโร่กูเฮ็ดหยัง
และที่บอกว่ามันกอกมันกุย มันเถียงมันดื้อมันเว้ายากนี่ บ่แม่นบักทาโร่บ่
มึง คุณสมบัติมึงทั้งนั้น ปะทะโลเฮาสำบายหูละบาด แม่สิพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ปะเฮา เฮาก็สิไปญี่ปุ่นคือกันล่ะ
โอ้ยแม่ เจ้าก็เฮ็ดจังซี่ เอ้ย เอ้ย อย่าตอดข่อยเด้อ
เออ มันไม่ตอดดอกรุ่นนี้ ลึดลึดลึด
โอ้ย เอ้ย ข่อยแขนสั้นได้บ่
บ่มีแขนสั้น
โอ้ย เอ้ย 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 เหา เหาทั้งหัว โอ้ย